الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا والصلاة والسلام على من بعثه الرحمن رحمة للعالمين وهاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد سبحانه إنه على كل شيء قدير أشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم أما بعد ท่านพี่น้องมุสลิมศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ขอตักเตือนถึงตัวผมเองและพี่น้องทั้งหลาย ให้มีตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ ทรงสั่งใช้ละเว้นจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ในช่วง เวลานี้และช่วง เดือนที่ผ่านมาเราทุกคนอยู่ใน สภาพ อากาศที่มีความร้อนระอุ แม้กระทั่งอยู่ใน เคหสถานหรือ ที่พักอาศัยเราก็ยังได้สัมผัสกับความร้อน ความร้อนระอุของอากาศความร้อนจากแสงแดด ที่เราได้รับความร้อนกันทั่วหน้า ในประเทศของเราในประเทศเพื่อนบ้านของเรา ได้รับ รู้ถึง ความร้อนระอุ จากแสงแดดของ ดวงอาทิตย์ ที่เราได้รับนั้น ประมาณ40องศา40กว่าองศา แต่มันเป็นความร้อนที่ มนุษย์สิงสารสัตว์ พืชพันธุ์ทั้งหลาย รับรู้ รู้สึกได้ เพียงแค่นี้ ทุกคนยังรู้สึกว่าร้อน ไม่สามารถที่จะ ทนได้ถ้าสัมผัสอยู่กับ แสงแดดความร้อนภายใต้แสงแดดเป็นเวลานาน บางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต นะครับที่ สัมผัสกับอากาศร้อนเนื่องจากอาการขาดน้ำ นะครับหรือว่าไม่สามารถทนได้ในภาวะที่อากาศร้อนขนาดนี้ แต่ความร้อนใน วันกิยามะห์ ความร้อนใน ช่วงวันแห่งการที่เราท่านทั้งหลายจะรอรับบัญชีแห่งการสอบสวนนั้นมันมีความร้อนแรงอย่างมากมาย แต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง จากความร้อนที่ เราได้ รับ และผ่านมาและเราก็กำลังเผชิญกันอยู่นี้ ขอให้เราได้ใคร่ครวญและคิดถึง ผู้ทรงสร้างผู้ทรงเดชานุภาพ ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดให้สิ่งเหล่านี้มันมีขึ้นมาก็เพื่อเป็นการทดสอบ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมา โดยเฉพาะมนุษย์และจินว่าใครจะเป็นผู้ที่ ศรัทธาที่แท้จริง บางคนไม่รู้จักใน กำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ด่าทอในสภาพอากาศ ด่าทอในสิ่งที่เขาได้รับ นะครับซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้าม ผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นด่าทอในสภาพอากาศด่าทอกาลเวลา นะครับ สิ่งนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเราไว้ขอให้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้น เป็นการบริหารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางสิ่งก็เป็นการทดสอบนะครับผู้ที่เป็นบ่าวและส่วนหนึ่งก็เกิดจาก ความเสียหายที่มนุษย์นั้นได้สร้างขึ้นมาเองซอฮรัลฟะซาดูฟิลอัรฎิวัลฟิลบะฮ์นะครับมนุษย์นั้นได้สร้างความเสียหายขึ้นมา ผืนแผ่นดิน นะครับ ท้องฟ้า น้ำทะเลต่างๆเหล่านี้มนุษย์ได้ สร้างความเสียหาย เนื่องมาจากความอยากได้ความโลภ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้ว่าสิ่งไหนนั้นจะเป็น และนำมาซึ่งความอันตราย และความเดือดร้อน แก่ตนเองและสังคมโดยรวมเขาก็ไม่สนนะครับพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง คือความโลภหรือนะครับคือความ ยากที่ไม่สิ้นสุดของผู้ที่เป็นมนุษย์นั่นเอง ขอให้เราได้มา พิจารณาในอายะห์นะครับที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลอิมรอนนะครับว่า ยุกลิบุลลอฮุ ไลละวันนะฮาร อินนะฟีซาลิกะละอิบเราะตันลิอูลิลอับซาร การสับเปลี่ยนกลางวันนะครับ อัลลอฮ์ได้ให้มีการสับเปลี่ยนระหว่างกลางคืนและกลางวันเนี่ยเราเนี่ยเพื่อสิ่งดังกล่าวเนี่ยเพื่อเป็นข้อคิดข้อใคร่ครวญสำหรับผู้ที่ มีปัญญาผู้ที่มีสายตาที่หลักแหลมนะครับคนที่ใช้ปัญญาก็จะใคร่ครวญนะครับ ใน สิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา และพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลอิมรอนว่าอัลลซีนยัซกุรูนัลลอฮะกิยามันวะกุอูดะวะอะลาจุนูบิฮิม วะยะตะฟักกะรูนะฟีคอลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์ บรรดาผู้ที่รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ในสภาพ ที่ยืนและนั่งในสภาพที่นอนตะแคง วะยะตะฟักกะรูนะฟีคอลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์และพวกเขาก็ได้พิจารณากันในการสร้างบรรดา ชั้นฟ้า และผืนแผ่นดิน โดยที่พวกเขานั้นจะกล่าวว่าร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลา โอ้พระผู้อภิบาลของเราร็อบบะนานะครับ มาคอลักตะฮาซาบาติลันพระองค์ไม่ได้ทรงสร้างสิ่งนี้มาโดย ไร้สาระ นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้มาโดยไร้สาระ ซุบฮานะกะฟะกินาอาซาบันนารมหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ท่านขอพระองค์ทรงโปรดคุ้มครองข้าพระองค์นั้นให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกด้วยเถิด บรรดาผู้ที่ศรัทธาบรรดาผู้ที่จะรำลึก นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเมื่อเขาพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆเขาก็จะกล่าวซุบฮานะฟะกีนาอาซาบันนารมหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ท่านขอพระองค์นั้น ทรงโปรดคุ้มครอง พวกเรานั้นให้พ้นจากความร้อนของไฟนรกด้วยเถิดซึ่ง ท่านพี่น้องครับความร้อนของไฟนรกนั้น ในวันกิยามะห์หลังจากที่พระองค์ได้ทรงรวบรวมสรรพสิ่งทั้งหลาย นะครับทั้งหลายทั้งมวลหลังจากที่ ให้มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาณทุกแห่งหนึ่งแล้วเพื่อการพิพากษา ระหว่างพวกเขา รวบรวมนะครับ บรรดามวลมนุษย์มาโดยที่พวกเขาเหล่านั้นอยู่ในสภาพที่เปลือยกายนะครับ ในสภาพที่เปลือยกายในวันนั้นดวงอาทิตย์จะเข้ามาอยู่ ใกล้ มนุษย์ เข้ามาใกล้จนมนุษย์นั้นมีเหงื่อไหลท่วมสูงถึง70 ศอกในวันนั้นมนุษย์จะมี เหงื่อไหล ท่วมตามสภาพการงานที่เขานั้นได้ปฏิบัติไว้นั่นเอง ในหะดีษของท่านมิกดาร์ บิลอัสวัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ฉัน เคยฟังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันเคยฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตุดนีอัชชัมซุยอมัลกิยามะห์ มินัลคอลกิฮัตตาตะกูนะมินฮุม กะมิกดารินมีล ในวันกิยามะห์ ดวงอาทิตย์จะถูกนำมาใกล้สรรพสิ่งต่างๆใกล้มาสิ่งต่างๆจนกระทั่งมันอยู่ห่างจากตัวของพวกเขานะครับ ฟะยากูนุตะกูนุมินฮุมกะมิกดารินเมนอัลไมนะครับ อยู่ห่างจากตัวของพวกเขาเท่ากับระยะทาง1ไมล์นะครับ1ไมล์นะครับถ้าหากเป็น1ไมล์ของ มนุษย์เราที่ทำไว้นั้นก็คือนะครับเท่ากับ 1,848 เมตรนะครับ พยากูนนาสอาลากดรอามาลิฮิมฟิลอารนะครับ บางคนจะมี เหงื่อไหลท่วมออกมานะครับ เหงื่อของมนุษย์ไหลท่วมออกมาเท่ากับปริมาณการไหลของมันเนี่ยตามการงานที่เขาได้ปฏิบัติไว้ ในโลกดุนยานั่นเอง ฟะมินฮุมนะครับมยกูนุอิลากะบะอัลกะบัย วะมินฮุมมยกูนุอิลารุกบะตัย วะมินฮุมมยกูนุอิลา ฮักฮักไววะมินฮุม มยุลจิมุฮูอัลอุรอินจามะนะครับ บางคนเนี่ยเหงื่อไหลท่วม นะครับถึงตาตุ่ม บางคนมีไหลท่วมถึงหัวเข่าบางคนไหลท่วมถึงบั้นเอว บางคนไหลท่วมถึงจนกระทั่งนะครับมิดซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอิชาระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิยะดิฮิอิลาฟีคือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ ชี้ไปที่ นิ้วชี้ไปที่ปากของท่านนั่นเองนะครับบางคนไหลท่วมสูงถึงขนาดไหลขนาดปาก สภาพของมนุษย์ในการรอคอยในวันนั้นนะครับจะมีไหลท่วม ตามการงานที่เขาปฏิบัติไว้นะครับในโลกดุนยานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือความร้อนที่ ทุกคนจะต้องประสบในวันที่ วันแห่งการรอคอยในการที่คิดบัญชีนะครับของมนุษย์ว่าใครจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ฉะนั้นความร้อนของไฟนรกเนี่ยมันเป็น ความร้อนที่ร้อนแรง มากกว่า ในดุนยานะครับ1 ใน 70 ส่วนนั้น เรายังมีความรู้สึกนะครับว่าทนไม่ได้เลยนะว่ามัน บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าความร้อนของไฟนรกเนี่ยมัน เป็นความร้อนที่ 70 ส่วนนะครับของที่เราได้ ประสบกันอยู่ในโลกดุนยานะครับอันนารุกุมฮาซิฮิลลตียูกิดุบนอาดัมจุซอุนมินซะบอีนะจุซอันมินฮัรญะฮันนัมเขาบอก มัดไฟที่มนุษย์เนี่ยใช้จุดอยู่เนี่ย เป็น ส่วนหนึ่งจาก70 ส่วนของไฟนรกญะฮันนัม เพราะนั้นมันร้อนเหลือเกินนะครับอีก69 ส่วน มันจะร้อนแน่ขนาดไหนนะครับว่าอายะซุบิลลาห์ขอ ดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราและท่านทั้งหลายนั้นให้พ้นจากความร้อนนะครับแล้วก็การถูกทรมานในไฟนรกด้วยเถิดนะครับ ท่านพี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายครับ เช่นเดียวกันส่วนหนึ่งจากความร้อนนะครับของไฟนรกเนี่ยก็เป็น ที่เราประสบอยู่ในบางวันที่มีอากาศร้อนจัด นะครับเหล่านี้ก็มีหะดีษของ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่มีรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแล้วว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า อิชตะกะตินนารอิลาร็อบบิฮา เขาบอกว่านรกเนี่ยได้มา ร้องทุกข์ได้มาร้องขอกับพระเจ้าของมันว่า ร็อบบิอากาลินีอากาลบะดีบะดอเขาบอกโอ้พระเจ้าของฉัน ส่วนหนึ่งของฉันต่างกัดกินอีกส่วนหนึ่งของฉัน นรกได้มาร้องว่ามันกัดกินกันเองแล้วนะครับ ฟาดีนะละฮาบินัฟซิน ฟาดีนะละฮา บินัฟซัยน์นัฟซินฟิชชิตาวะนัฟซินฟิศซัยฟนะครับดังนั้นอัลลอฮ์ก็ได้อนุมัติ ให้นรกเนี่ยได้ ผ่อนนัฟัสนะครับได้ผ่อนหายใจสองครั้ง ครั้งหนึ่งใน ฤดูหนาวและอีกครั้งหนึ่งใน ฤดูร้อน เราได้ให้มนุษย์ในนรกเนี่ยได้แผดความหนาวเหน็บออกมาในฤดูหนาวและให้แผดในความร้อนนะครับออกมาในฤดูร้อนนั่นเองฟาอัชดุมาตะจิดุมินฮร วะอัชดุมาตะจิดุ มินซัมฮะรีรนะครับเหตุนี้จึงทำให้เกิดความร้อนระอุและความหนาวเหน็บอย่างหนัก ดังที่พวกท่านได้ประสบนะครับตามสภาพอากาศและเป็นส่วนหนึ่งจากความร้อนที่นรกนั้นได้แผดออกมานั่นเอง หลังจาก หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ นำมาเป็นบทเรียนให้กับพวกเรานั้นเป็นข้อคิดสำหรับบรรดาผู้ที่ใคร่ครวญครับถึง ความเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้นะครับก็ขอให้นึกถึง ใคร่ครวญถึงการงานของพวกเรา ที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะต้องไปรอคอยวันแห่งการชำระบัญชีวันแห่งการสอบสวนนะครับสภาพเหงื่อของพวกเราทุกคนในวันนั้นจะเป็นอย่างไร จะมีสภาพเหงื่อแค่ตาตุ่มนะครับหัวเข่าบั้นเอว ขึ้นอยู่ กับที่การงานที่พวกเราและท่านทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติไว้นะครับก็ขอให้ เร่งรีบในการที่จะทำความดีงามนะครับ สะสมความดีงามให้ความดีงามของเราเนี่ย เป็นร่มเงาให้กับเรานะครับในวันกิยามะห์นะครับมี จากหลายหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามี การงานที่จะทำให้พวกเขานั้น ได้รับ ร่มเงานะครับในวันกิยามะห์ก็มีการทำซอดาเกาะห์คนที่ชายที่หัวใจของเขานั้นแขวนอยู่ที่มัสยิดนะครับคนที่ หลายอย่างมีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิหม่ามที่อาเดนนะครับคนที่หัวใจ รักกันในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแยกกันนะครับเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วเรายนคนที่มีบางคนมีผู้หญิงมาชวนให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีงามแต่เขานั้นมีความเกรงกลัวอัลลอฮ์บอกว่าอิตตะกิลละห์นะครับเขานั้นกลัวในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็น ความชั่วและมีบางส่วนของหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางคนเนี่ย นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เขาอยู่เพียงลำพังแล้วนะครับเขาก็ร้องไห้ออกมาเนื่องมาจากความเกรงกลัวในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จากตัวอย่างต่างๆที่หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นั้นก็คือบุคคลที่จะรับร่มเงาในวันกิยามะห์นะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายนะครับ ที่ทำได้ง่ายนั้นก็คือ ตามสิ่งที่ได้กล่าวมาแล้วก็การทำซอดาเกาะห์ก็ดีนะครับมีเล็กมีน้อยก็เพื่อเป็นเสบียงสำหรับพวกเรานะครับให้ได้รับร่มเงาในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ เราได้ใช้ข้อคิดจากสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายได้ประสบนะครับแล้วขอให้เรานั้นได้ผ่านพ้นกับสิ่งที่เราทุกคนกำลังโดนการทดสอบ นะครับ ขอให้ด้วยกับความสบายการมีความอดทนนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับในสิ่งที่เราได้เผชิญเราอันไหนที่เป็นสภาพอากาศร้อนเราก็หลีกเลี่ยงไม่ออกไปนะครับในท่ามกลางที่มีแสงแดดนะครับรู้ว่ามันเป็นอันตรายก็ไม่ออกไปหรือหาสิ่งที่ป้องกันนะครับนั่นคือสิ่งที่เราประสบ ท่านพี่น้องครับเราพิจารณาดูอีกด้านหนึ่งนะครับในตะวันออกกลางกับมีน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วม อีกซีกหนึ่งแอฟริกามีน้ำท่วมมีลูกเห็บนะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะ ใน ประเทศเราหรือประเทศเพื่อนบ้านของเรามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นไปทั่วโลกครับส่วนใหญ่ที่สุดนั้นก็คือมนุษย์นั้นได้ก่อความเสียหายด้วยกับน้ำมือของมนุษย์นั่นเองอะกูลกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ภายใต้ สภาพอากาศที่มีความร้อนระอุนะครับหรือว่า สิ่งที่พวกเราและท่านทั้งหลายกำลัง ประสบอยู่นะครับในหรือว่าได้รับการ ทดสอบ ขอให้เราได้ผ่านพ้น สิ่งต่างๆนั้นไปด้วยกับความมีความสบัรมีความอดทนและก็การขอความ ช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ ผ่านพ้นสภาพในความไม่ดีงามต่างๆพร้อมกับให้เรานั้นได้ ใคร่ครวญ พิจารณาในตัวของเราเอง ในลูกหลานของเราในบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรา ญาติพี่น้องของเราว่า เราและเขาเหล่านั้นอยู่ในแนวทาง ที่เที่ยงตรงของพระองค์หรือไม่ เราและลูกหลานของเรานั้นยังปฏิบัติอยู่ใน สิ่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งใช้หรือเปล่า เราและลูกหลานของเรานั้นได้ละเว้นจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ได้ห้ามปรามหรือเปล่า ขอให้เราได้พิจารณานะครับว่า เราได้ กระทำในสิ่งที่สั่งใช้และละเว้นจากสิ่งที่ต้องห้ามหรือเปล่า แล้วขอให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ขอให้ เรา ลูกหลานของเรานั้น ให้พ้นจาก ความร้อน ระอุหรือการถูกทรมานในไฟนรกอัลลอฮุมะอัจิรนามินันนารขอให้เรานั้น ได้พ้นจากให้พ้นจาก อาซาบการลงโทษนะครับหรือ ความร้อน จากไฟนรกด้วยเถิด ซึ่งพระองค์ได้ทรงเตือนนะครับ ในซูเราะห์ อัตตะฮรีม ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุกุอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอนะครับโอบรรดาผู้ศรัทธา ทั้งหลายจงนะครับปกป้อง ตัวของสู่เจ้าและครอบครัวสู่เจ้านั้นให้พ้นจากไฟนรก วะกูดูฮันนาสวัลฮิญาเราะห์ซึ่งเชื้อเพลิงของมันก็คือ มนุษย์และก็ก้อนหินนั่นเอง เราได้เตือนแล้วว่าให้ เชื้อเพลิงของไฟนรกนั้นก็คือมนุษย์และก็ก้อนหิน และความร้อนแรงของมัน ก็ขอให้เราได้ กลับไปนะครับดูแลตัวของเราเองนะครับ พิจารณาในตัวของเราเองในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปก็เตาบะห์กับเนื้อกับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดูแลผู้ที่เป็นภรรยาของเราให้ดี ครอบครัวลูกๆหลานของเราให้อยู่ในร่องในรอย นะครับคนที่เป็นญาติพี่น้องของเรา ครับสิ่งใดที่เราได้กระทำผิดพลาดไปนะครับการ เคืองแค้นการโกรธการเป็นศัตรูของเรา ครับการเหินห่างระหว่างญาติพี่น้องซีละอัลอาร์ฮาม สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กำชับเรา นะครับเราได้ ทำตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าเราใช้ชีวิต ในวิถีชีวิตที่ เป็นมุสลิม ตามแบบฉบับของคนที่เป็นมุสลิมหรือเปล่า การใช้ชีวิตของผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับคนรอบข้างของเราเราก็ต้องดูแลนะครับเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ คนที่อยู่ในบ้านของเราคนที่อยู่ข้างบ้านของเราคนที่อยู่ในละแวกนะครับผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นอัลมุสลิมเอาคนมุสลิมมุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกัน สังคมใดก็ตามที่ มีการปฏิบัติ ตามในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้นะครับ มีความเคร่งครัดมี การปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็พร้อมกับเขานั้นได้ให้ความใส่ใจในทุกด้านครับที่เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือสิ่งที่อิสลามนั้นได้ส่งเสริมครับอินชาอัลลอฮ์ความเมตตารอห์มะห์ต่างๆความจำเริญต่างๆบารอกัตต่างๆก็จะมีมาในครอบครัวนั้นมีนาในสังคมนั้นอินชาอัลลอฮ์เอง อัลลอฮุมฆฟิรลานาซุนูบะนาวะอิสราฟะนาฟีอัมรินาวะซับบิตอักดามะนาวันซุรนาอัลกอมิลกาฟิรีนอัลลอฮุมมะอิซอัลอิสลามวะอันซุริลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกวัลมุชริกีนวะดัมิรอาดากอัดดาอัดดีนอัลลอฮุมมะอันซุริลมุญาฮิดีนฟีอัฟกานิสถานวะฟีอัลอารากวะฟีฟะลสตีน วะฟีซูเรียวะฟีชีชานวะฟีกุลลิมะกานยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตะนา ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.